สวัสดีค่ะมาพบกับ It's me Beauty วันนี้นะคะบิวก็จะมาแชร์เคล็ดลับเกี่ยวกับตอนเรียนมหาลัยนะคะจากกระซิบทำไว้ก่อนเนาะตอนที่บิวเรียนเนี่ยบิวทำยังไงให้ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ในคลิปที่แล้วนะคะที่เราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องตอนเรียนมหาลัยกับทำงานเนาะแล้วก็มีเพื่อนที่มหาลัยของบิวเองอะคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้พูดเกี่ยวกับ trick หรือว่าเคล็ดลับอะไรเงี้ยในตอนที่เรียนมหาลัยให้ฟังหน่อยว่าเรียนยังไงถึงเรียนเก่งจังเลยเคล็ดลับของบิวอะไม่ได้มีอะไรเลยนะทุกคนที่จริงแล้วก็แค่ตั้งใจกับขยันแค่นั้นเลย ตอนที่เรียนในห้องอะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากแล้วเราอะ ก็มี trick อันหนึ่งก็คือใช้โทรศัพท์อัดเสียงอาจารย์นี่แหละ record เสียงอาจารย์เลยก็ปล่อยให้ record ตั้งแต่ต้นชั่วโมงไปยันท้ายชั่วโมงเลยนะคะเพื่อที่เราอ่ะจะได้กลับไปฟังซ้ำทุกคนคงคิดว่าเฮ้ยเรียนในห้องเรียนเสร็จแล้วกลับบ้านไปทบทวนอีกเหรอเปล่านะทุกคนไม่ใช่คือเราไม่ได้แบบขยันขนาดนั้นคืออันเนี้ยเราเก็บไว้เพื่อที่แบบเวลาสอบกลางภาคหรือปลายภาคอะจะได้เอามาฟังซ้ำได้ก็อันเนี้ยเป็นเคล็ดลับอันนึงเนาะที่แบบใช้ในการ record เสียงอาจารย์เนี่ยแหละแล้วก็เวลาเราเราเรียนใช่ไหมเราก็ตั้งใจฟังอาจารย์พูดอย่างเดียวเลยถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะแบบถามอาจารย์เลยหรือบางทีก็อาจจะแบบ mark ไว้ก่อนเราจะใช้วิธีแบบโอเค mark ในหัวข้อนี้ไว้ว่า เราแบบว่าไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยพอท้ายคาบเนี้ยก็จะเดินไปหาอาจารย์แล้วก็แบบอาจารย์คะช่วยแบบอธิบายซ้ำได้ไหมเกี่ยวกับอันนี้เพราะว่าแบบยังไม่ค่อยเข้าใจเคล็ดลับต่อไปก็คือตอนที่เราจะสอบใช่ไหมก่อนสอบอ่ะเราจะใช้วิธีที่แบบไอ้ record อันนั้นแหละเอามาฟังฟังก่อนหนึ่งครั้งก็คือจะเอามาฟังซ้ำควบคู่กับการดูในหนังสือไป พออาจารย์พูดนี้ปุ๊บ เอ้ยไม่เข้าใจเราสามารถกรอกกลับได้อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ stop ได้แล้วเราก็จะแบบโอเคดูอันนี้แล้วก็อ่านตามประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญอะ เราคิดว่าวิธีการจำอะแค่จำอย่างเดียวจำเฉยๆอะมันไม่พอเพราะว่าสำหรับตัวบิวเองนะก็คือถ้าแค่จำมันเหมือนแค่จำไปสอบแต่ว่าบางทีมันก็จำไม่ค่อยได้เลยเนาะเราก็จะใช้วิธีทำความเข้าใจกับบทเรียนอันนั้นเหมือนเราแบบอ่านให้มันเข้าใจก่อนเพราะว่าถ้ายังไม่เข้าใจอะถึงแค่จำไปอะก็จะจำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ถ้าเราเข้าใจแล้วอะไม่ว่าข้อสอบจะออกมาในรูปแบบไหนอะเราก็สามารถทำได้เพราะเราอะใช้ความเข้าใจของเราเออนึกออกไหมและอย่างบางวิชาใช่ไหมคะมันก็จะเป็นในเรื่องของคำศัพท์อย่างเงี้ยเออเคยมีน้องคนหนึ่งถามว่าเวลาพี่จำศัพท์อะจำยังไงหรอแบบว่าอยากรู้ว่า คำศัพท์ภาษาอังกฤษเนี้ยมันเยอะมากใช่ปะพี่จำยังไงคือเราอะเคยบอกน้องเขาไปว่าพี่อะก็แค่เอาคำศัพท์เนี้ยไป search หาในรูปที่ Google ก็คือแค่ดูรูปเพราะว่าเราคิดว่าการจำที่ดีที่สุดคือการจำจากการที่เราเห็นในการมองเห็นของเราอย่างบิวว่าดูรูปภาพอะสมมติเป็นคำศัพท์อันเนี้ยก็ไป search หารูปภาพพอมันขึ้นมารูปนี้ปุ๊บเราก็จะจำคำศัพท์นี้ไปได้ตลอดเลยอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะก็คือ หลังจากที่เราอะฟัง record ของอาจารย์แล้ว แล้วก็เลคเชอร์เรียบร้อย เราอะมีวิธีการในการที่มาเขียน summary อีกทีนึง คือสมมติเราสอบบทที่หนึ่ง สอง สามเองใช่ปะเราอะจะมีวิธีการโดยการที่เราอะใช้การเขียน summary หรือว่าเขียนสรุป ก็คือบทเรียนเนี้ยเราจะเอาเนื้อหามาสรุปสั้นๆ ให้เราแบบเข้าใจง่ายของเราเอง คิดว่าแบบเอาที่เราเข้าใจแล้วก็แบบสรุปให้มันสั้นๆ แล้วก็ให้เราเข้าใจที่สุด ก็ประมาณนี้ เคล็ดลับอีกอันนึงเลยนะคะ อันนี้คิดว่าเป็นเป็นเคล็ดลับที่ดีเหมือนกัน เราอะติวหนังสือให้เพื่อนเว้ย อันนี้คือถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ดีมากนะ เพราะว่าเหมือนเรายิ่งติวให้เพื่อนอะเราก็จะยิ่งได้กับตัวเอง เพราะเราอะจะยิ่งจำได้ เพราะเหมือนเราพูดเราอธิบายใช่ปะ เพื่อนฟัง พอเพื่อนไม่เข้าใจเพื่อนถามเราก็อธิบายอธิบายซ้ำๆ ก็คือทำให้เราอะจำได้ พอไปเห็นข้อสอบปุ๊บก็สามารถทำได้เลย เออ ประมาณนี้ จริงๆอะไม่อยากให้น้องๆที่กำลังเรียนอยู่อะซีเรียสกับเรื่องเกรดเฉลี่ยมากเท่าไหร่นะคะ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเราเฉยๆนะคะ ที่แบบจะต่อไปต่อยอดในการทำงาน คือเกรดเฉลี่ยจริงๆอะมันเหมือนเป็นผลบอกบอกถึงความขยันของเรามากกว่า เพราะว่าบางคนมันอาจจะเก่งไม่เท่ากันเนาะแต่ละคน แบบคนนี้อาจจะเก่งในด้านนี้ อีกคนนึงอาจจะเก่งอีกด้านนึงประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็คือเก่งไม่เหมือนกัน ทุกๆคนอะมีความเก่งในตัวเอง แต่ว่าอยู่ที่เราอะเก่งในเรื่องของอะไร สิ่งที่เราเรียนไปอะเราสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันเราได้หรือเปล่า หรือว่าสามารถเอาไปใช้ในการทำงานได้หรือเปล่า ก็ไม่อยากให้ทุกคนไปเคร่งเครียดอะไรกับเกรดเฉลี่ยมากมายนะคะอ้อทุกคนแล้วก็มีอันนึงที่แบบทำให้เราจำได้อะคือเนี่ยคิดว่าไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่เนี่ยเป็น คือการที่เรา summary เสร็จใช่ปะเราต้องอ่านออกเสียงอะคือเราต้องอ่านออกเสียงเว้ยเราถึงจะจำเนื้อหาในการเรียนได้ เหมือนถ้าเราแบบอ่านไปเฉยๆอะแค่อ่านอ่านอ่านอะเราคือเราเหมือนเราจำไม่ได้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแบบงง แต่เวลาที่เราอ่านออกเสียงอะมันเหมือนทำให้เราจำได้ เออ นี่ก็เป็นอีกทริคนึงที่แบบก็โอเคเหมือนกันนะที่บิวมาใช้นะ อันนี้เป็นเคล็ดลับของเราเอง ที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ก็คืออัดเสียงอาจารย์นะคะ เก็บเอาไว้เพื่อเอาไปทบทวนในตอนสอบกลางภาคหรือปลายภาค อันที่สองคือเราจด summary ไว้นะคะ แล้วก็อันที่สามเนี่ยลองอ่านออกเสียงทบทวนดู ส่วนอันที่สี่เนี่ยก็ลองไปพอก่อนเข้าห้องสอบอะเราก็ลองไปติวให้เพื่อนดูนะคะ เพราะว่าเราอะถ้าเราแชร์อยากอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าไปห่วงวิชา เหมือนตอนเราเรียนเมื่อก่อนอะเพื่อนบางคนจะชอบห่วงวิชาไม่รู้ห่วงไปทำไมเหมือนกัน คือเราอะติวให้เพื่อนฟังไปเลย ยิ่งเราอธิบายให้เพื่อนฟังอะเราก็จะได้กับตัวเอง เพื่อนก็ได้ด้วยเราก็ได้ด้วย อันนี้นะคะก็เป็นเคล็ดลับของบิวเองนะคะ ในตอนเรียนว่าเรียนยังไงนะคะ ให้ปังนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากฟังเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่ตั้งใจดูยันจบคลิปเลยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe ให้บิวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ